ทุกคนคะ อันนี้เป็นส้มโอนดอยนะคะ นี่ไหมลูกใหญ่มากเห็นไหม อันนี้เขาไปเก็บมาจากป่าเป็นส้มโอนดอยนะ คือตามธรรมชาตินะนี่ เห็นว่า
过了你没呀？
นี่เป็นส้มโอนดอยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันจะอร่อยไหม เดี๋ยวเรามาชิมดู
你把给那个里头。
ไอ้แต่ว่ามันลูกมาใหญ่มากๆทุกคน แกะแกะเนาะโอ้เนื้อเอาไปเลย เดี๋ยวขอชิมก่อนขอชิมก่อน
กูที่ตัดที่นั่นดาว
ไอ้น้าเอาไปเลย
หวานเปรี้ยวๆนิดๆไปแม่กินไหมมานี่ให้อะไรให้อะไร
บีบว่าได้ไหน
ให้อะไรให้น้องก็ได้เจอว่าเลยให้อะไรเดี๋ยวชิมหน่อยนะเดี๋ยวให้แป้ชิมก่อนนะน่าให้แป้ชิมนะ
บีบว่าได้อันนี้มันนี่อย่างอ่อนแล้วกูว่า
เออไม่ทำเรื่องทุกคนก็ว่า
อร่อยไหม
เออ
ไปแป้บอกเปรี้ยวมาก
ก็ว่าหรอก